มีภาษาอังกฤษบอกว่าโอ้ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีภาษาอังกฤษบอกนะครับ เราก็เดินทางกันต่อครับ สำหรับนะตรงจุดนี้ สวยงามครับ นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย อ๋ออาจจะเป็นโยคีนะครับ นี่ก็มีขายอะไรมากมายเลยนะครับ โอ้จริงโอ้จริงๆตรงนี้มันจะต้องเสียไอ้นี่นะ จริงๆตรงนี้ต้องเสีย100นะเนี่ย
เหรอ
แต่เราหน้าเหมือนเราเดินผ่านเข้ามา อันนี้ this area was name
Durbar Square.
ฮะ
Durbar Square.
Durbar Square อ๋อ Durbar Square นะครับแถวนี้นะ
Old King Palace.
บุดด้าเหรอบุดด้า บุดด้าสแควร์
Durbar Square.
Durbar D U R B
Double
เออ Durbar
อ๋อ double
Durbar means old palace.
อ๋อ Old Palace ราชวังเก่า
Old Palace
อ๋อ
Old King Palace.
Old Palace of King เนี่ย อ๋อ ก็เป็นวังเก่าครับวังของกษัตริย์เก่านะครับ
From Thailand.
เย้ไทยแลนด์
เย่เย่
I have been in Thailand in 81, 1981.
อ๋อ
เย้
เดี๋ยวเราไปเดินดูสำรวจกันต่อนะครับ <laughs> มีขายของครับบอกแล้วว่า very cheap นะครับ อันนี้ก็สินค้า กระเป๋านะครับอุปกรณ์พวกผ้าอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย เดินมาดูว่ามีสินค้าอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ตุ๊กตาเยอะนะครับ หน้ากากครับนี่ หน้ากากนี่ดูทำเหมือนเก่านะครับแต่จริงๆเป็นของใหม่ครับ แต่ก็สวยงามครับโอเคใช้ได้ ดับเบิลสแควร์นะครับ มีหน้ากากขายนะครับเนี่ย เป็นหน้ากากประมาณยักษ์นะครับ นี่มีร้านโค้กนะ หนึ่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว